ขอขอบคุณคำแปลจากเพจเคล็ดวิชามหาเซียนด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้น ผมก็อยากจะบอกว่าน้องใหม่นะครับ ผมน้องใหม่ฝึกพากย์ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผิดพลาดตรงไหนก็ติชมได้นะครับ ผมจะได้แก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ราชันเซียนหมื่นภพหวนคืนแห่งนครตอนที่ 16 ฮะตกใจกรอกแกรกกรอกแกรกตูม ช่าตะขบมาแล้วจ้า ฮิจิบกระโดดหลบแบบดิจิตอลฟิงฮะโอ้นั่นมัน เฮียเฮียเฮียจงรับนี่ไปจ้ะฝ่ามือยูไลยูไลนะไม่ใช่ไทเกอร์เฮ้ยจ้าตูมฟบฟบฟบช่ามาให้แดกซะดีๆฮิจิบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลป้ามึงสิมึงหลบกูก็มงพื้นนะดิงั้นก็เอานี่แดกฟิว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 ชุบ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 นี่ตะขบฟาดหางเอียกเบรกล้อลากฮะเฮียเฮียเฮียระวังหลังด้วยสิแม่หนูเอานี่ไปกินซะตุ่มเฮ้ยจิ๊บหลบได้ ตาเอ ตะขบอยู่ข้างหลังจ้า เอานี่ไปกินกรงเล็บตะขบ ฉับเข้าให้เฮียเฮียเอานี่ไปกินด้วยเซตูมน้อยฮะโอ้โหหมับเข้าให้เฮ้อฟิวเฮ้อย่างนี้มันต้องซ้ำตะขบพ่นพิษบราแล้วก็ต่อด้วยตะขบพ่นไฟตูมเฮียเฮียก็จะให้แกตายอย่างอนาถเลยเคยดูฮะอะไรนะเอียสัตว์ปีศาจมาแล้วจ้าเจียฮ่าฮ่าฮ่าฮะโอ้โหน่ะนี่มันเยียตายซะเถอะแกฮะโอ้โหตะขบตกใจเฮ้ยจ้าเฮ้ยถ้าไม่ตีแล้ว เฮ้นี่มันวิชาบ้าอะไรกัน หรือว่านี่คือพลังที่ซ่อนอยู่ของดาบปีศาจงั้นเหรอ ช่วยตะขบด้วย โธ่เว้ย โจมตีพวกมันไปก็ไร้ผล คงต้องใช้วิธีนั้นซะแล้วสิ
จะหนีไปไหน มาให้กูแดกซะดีๆ
ราชันเซียนหมื่นภพหวนคืนแห่งนคร ตอนที่ 17
มึงจะไปไหนอีแก มาให้กูแดกซะดีๆ
เฮ้อเออเฮ้อ ชิบหายแล้ว อย่างนี้ก็ต้อง เอานี่ไปกินซะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูเปิดฝาก่อน น้ำเต้าปลูปลาจักรวาลจงดูด เฮียเฮียเฮีย จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครหน้าไหนรอดพ้นจากสิ่งนี้ไปได้ ฮะเออ
เฮ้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 
พลังที่พุ่งขึ้นเมื่อกี้เป็นดาบสูบวิญญาณไม่ผิดแน่ ข้างในนี้แหละ อาชึบ นะนั่นมัน ดาบสูบวิญญาณอยู่ในมือน้องสาวเรางั้นเหรอ เฮ้อ แย่แล้ว จือโยกำลังถูกดาบสูบวิญญาณกลืนกิน ฮะโอ้โห
เฮ้ยจุ๊บตายซะเถอะไอ้แก
เฮ้อชิบหายแล้ว ถ้าหากว่าจือโยเป็นอะไรขึ้นมา ฉันจะไม่ปล่อยไอ้ดาบนั่นไว้แน่
ไปตายซะไอ้สัตว์ปีศาจน้ำเต้าปูปลา ดูดมันซะ ฮะอะเด
เคร่ง วูฟดูด ดูดมันมา ดูดมันเข้ามาอีก ดูดเข้ามา
เฮ้ยจุ๊บอ้า โอ้ ฮะโอ้เย่ละ นี่เรากำลังถูกดูดงั้นเหรอ
ไม่ นะ นั่นมัน นะ นั่นใช่พี่หรือเปล่าคะ น้อย ไอ้กา เฮียเฮียเฮีย อีกไม่ถึงสองชั่วยามก็จะกลายเป็นเศษธุลี พอถึงตอนนั้น ดาบปีศาจก็จะกลายเป็นของเราเฮียเฮียเฮีย ตูม เฮ้ยจะปั๊บฮะเออ เฮ้อใครวะน่ะ ไอ้สารเลว ปล่อยคนในน้ำเต้าปูปลาออกมาเดี๋ยวนี้ซะ